สวัสดีครับทุกคนครับช่องกูรูปลาคาร์ฟ by ลุงนินูนะครับวันนี้มีคอนเทนต์ดีๆมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงนินูมีคอนเทนต์เกี่ยวกับปลาตันโจมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปกับลุงนินูนะครับถ้าพูดถึงตันโจเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายวาไรตี้ ทุกวาไรตี้มีความเป็นตันโจได้หมดก็คือ ตันโจเนี่ยก็จะมาเริ่มตั้งแต่ตันโจโคฮากุเป็นปลาขาวแดงนะครับตันโจชว่าปลาสามสีขาวดำแดงแต่คำว่าตันโจเนี่ยก็คือต้องมีตำแหน่งกลมๆอยู่ที่หัวแล้วก็ที่ตัวเป็น สีพื้นของเขานะครับอย่างเช่นตันโจโคฮากุเนี่ยเป็นปลาขาวแล้วก็แดง สำคัญเลยจะต้องมีแค่วงกลมสีแดงอยู่ตรงหัวตรงตัวจะต้องขาวนะครับถ้าตัวมีสีเมื่อไหร่เขาจะเรียกเป็นมารูเต็งตันโจจะต้องมีกลมที่หัวอย่างเดียวนะครับถ้ามีที่ตัวด้วยไม่เรียกว่าตันโจเรียกมารูเต็งนะครับทีนี้ลุงจะพาเข้าไปดูว่าตันโจที่ลุงเตรียมไว้นะวันนี้มีทีเด็ดมีตันโจแปลกๆมาให้ดูมีตันโจสวยๆที่เคยได้รางวัลระดับประเทศไทยมาให้ดูนะครับซึ่งเป็นปลาของลูกค้าแต่วันนี้ลุงก็จะให้ทุกคนได้เห็นตันโจที่ลุงมีอยู่นะครับก็ก่อนเข้าไปชมปลาที่ลุงเตรียมไว้อย่างเดิมเลยฝากกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามช่องกูรูปลาคาร์ฟให้ทะยานขึ้นสู่หลัก 3,000 ไม่ใช่3 ล้านนะครับให้ทะยานเข้าสู่หลัก 3,000 ก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ลุงด้วยนะครับไปเลยครับตามลุงเข้าไปชมปลาตันโจที่ลุงเตรียมไว้ครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคนตอนนี้นะครับลุงนินูก็เตรียมปลาไว้ให้ชมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่องกูรูปลาคาร์ฟเนี่ย production หลักร้อยคอนเทนต์เนื้อหาหลักล้านนะครับแล้วลุงก็เตรียมปลาหลักล้านไว้ให้กับทุกคนได้ชมแล้วก่อนที่จะชมปลาเนี่ยลุงขอเกริ่นนิดนึงว่าลุงมีปลาที่ลุงตามหามานานนะครับไม่ใช่ชุดโกโกวาที่ทุกคนตามหานะครับเป็นปลาที่ลุงตามหามานานคือโดยปกติสายพันธุ์เนี่ยกว่า 20 ปีแล้วที่ลุงอยู่ในวงการปลาคาร์ฟมานะครับก็เห็นในเมืองไทยเนี่ยนับตัวได้แล้วก็หาสวยๆแบบ perfect คือรูปร่างหัวผิวพรรณสวยๆเนี่ยหายากแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นที่ลุงไปแบบทุกปีทุกปีก็ยังเจอสวยๆน้อยนะครับปีนี้เหมือนแบบ เศรษฐกิจไม่ดีอะไรก็ไม่ดีแต่มันก็เหมือนเป็นโอกาสนะครับวิกฤตเป็นโอกาสลุงก็เจอปลาตัวนี้แล้วก็ซื้อเข้ามาในฟาร์มของลุงนะครับเป็นปลาสายพันธุ์อะไรตามลุงมาดูเลยครับ มาเลยนะครับ มาเริ่มกับ วาไรตี้ที่ลุงบอกว่าเป็น rare item หรือว่า super rare item นะครับ เป็นตันโจนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นตันโจ แล้วก็ที่ตัวเนี่ยเป็นแพลตินัมนะครับ บางคนอาจจะพูดว่าหรือว่าเรียกว่าตันโจแพลตินัมก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าตันโจซากุระนะครับ ตันโจซากุระโอกอนนะครับ เป็นปลาผิวมันเงาแล้วก็มีสีแดงนะครับอยู่ที่หัว ตัวนี้นะครับมันสมบูรณ์ perfect เลยนะครับ ตันโจอยู่ที่หัวช่วงหัวพอดิบพอดีนะครับ แล้วก็ลำตัวหรือว่า body conformation เนี่ยสวยนะครับ ไม่มีเอวเลยคีบวงคีบว่ายสองข้างเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ เหยียดตรงนะครับ แล้วก็กระโดงเนี่ยดูสมบูรณ์มากนะครับ ปากเปิดดูใหญ่ตาดูห่างนะครับ เดี๋ยวลุงจะจับให้ดูนะครับว่า ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ตันโจซากุระโอกอนนะครับ เรียกกันให้ถูกนะครับ ตันโจซากุระโอกอน ตัวนี้ขนาดปัจจุบันนะครับประมาณ 44 เซนนะครับ เป็นปลาเพศเมียจากฟาร์มมารูฮิโร่นะครับ ซึ่งฟาร์มมารูฮิโร่เนี่ยถ้าวาไรตี้แปลกๆเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างดีหรอกลุงว่าในส่วนตัวลุงว่าดีที่สุดแล้วกันสำหรับปลาวาไรตี้อื่นๆ ไม่ใช่ปลาหลักโคกุซันเคโชวานะครับมารูฮิโร่เนี่ยทำดีมากฉะนั้นถ้าเราอยากได้ปลาแปลกนะครับ ก็โฟกัสไปเลยมารูฮิโร่นะครับลุงไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่ลุงเลี้ยงแล้วก็เจอมาเนี่ยรู้สึกว่าปลาของเขาดีก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนได้รับรู้ไปด้วยกันนะครับ มาถึงวาไรตี้ที่ 2 ที่ทุกคนก็จะเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือตันโจโคฮากุนะครับตันโจโคฮากุก็เป็นปลาสีขาวนะครับ แล้วก็มีหัวแดงกลมๆอยู่ที่หัว การเลือกตันโจโคฮากุที่ดีนะก็ต้องเลือกที่ตันโจที่มันมีความพอดีนะครับ ไม่เอียงไม่เว้าไม่แหว่งนะครับ แล้วก็ขอบนะครับ ขอบของตันโจเนี่ยจะต้องมีความคมนะครับ ไม่เบลอนะครับ ไม่เบลอ แล้วก็ body นะครับ body conformation เนี่ยก็ต้องสวยนะครับ ต้อง smooth นะครับ ท้องไม่ป่องหางไม่เล็กนะครับ ปากไม่แหลม ตันโจตัวนี้เป็นปลาโตไซนะครับ ขนาดประมาณ 35 เซนนะครับ จากฟาร์มมัตสึเอะก็เอามาให้ดูนะครับ เป็นปลาคูนะครับ ว่าการเลือกปลาตันโจสวยๆเนี่ยควรจะเลือกยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่าครีบว่องครีบว่ายดูสมบูรณ์นะครับ ไม่หงิกไม่งอตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน ก็สวยไม่แพ้กัน มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวไฮไลท์ของปลาตันโจที่ลุงมีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นกินลินตันโจโคฮากุนะครับ เราเรียกมาจากนี่นะครับ กินลินนะครับ มีฟาร์มเป็นเกล็ดเพชรนะครับ เป็นฟาร์มเป็นเกล็ดเพชร ตัวนี้เป็นปลาจากฟาร์มไดนิชิ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นปลาที่ได้รางวัลระดับ ประกวดประเทศไทยนะครับ แชมป์ประเทศไทยในประเภทวาไรตี้มาแล้วนะครับ ที่งานของ TNPA ยังค่อยโชว์ที่เดอะมอลล์บางกะปิ เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ได้รางวัลใหญ่มาแล้วนะครับ ตันโจตัวนี้ก็กลมอยู่ในเขตขอบเขตที่พอดิบพอดีนะครับ อาจจะไม่ได้กลมเวอร์เหมือนเอาเหรียญบาทมาวาง แล้วก็ทาบนะครับ แต่ก็มีความคมชัดของขอบตันโจที่ดีนะครับ body นะครับ body conformation นะครับสวยนะครับ สังเกตว่าปลาที่ลุงเลือกเข้าฟาร์มแทบทุกตัวนะครับ ลุงก็จะโฟกัสไปที่ body ก่อนนะครับ body จะต้องสวยแบบนี้นะครับกล้ามเนื้อหางก็ต้องมีนะครับ แล้วก็คีบวงคีบไว้จะต้องเหยียดตรงนะครับ ไม่หงิกไม่งอไม่กุดไม่ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลา ตันโจกินลินนะครับขนาด 65 เซนที่สวยที่สุดในเมืองไทยนะครับณปัจจุบันเพราะว่าผ่านงานประกวดมาแล้ว ลุงสามารถพูดได้เต็มปากนะครับ ดูปากลุงนินูนะครับว่าแชมป์ประเทศไทยในประเภทตันโจกินลินขนาด 65 บุนะครับตัวนี้สวยที่สุดในเมืองไทยครับเพราะว่าได้รางวัลการันตีมาแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับลุงก็พามาชมมาโชว์แหละของที่ลุงมีอยู่ก็มีความภูมิใจครับเพราะว่าเรามีของสวยอยู่ก็อยากให้ทุกคนได้ชมได้เห็นไปด้วยกันนะครับตันโจที่ลุงมาให้ชมวันนี้ก็เด็ดๆนะครับก็คือตันโจซากุระโอกอนตันโจโคฮากุแล้วก็ กินลินตันโจโคฮากุนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาปลาสวยๆมาให้กับทุกคนได้เห็นนะครับไม่ต้องไปเดินตามฟาร์มไม่ต้องไปงานประกวดลุงเสิร์ฟให้ถึงบ้านนะครับเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาพิมพ์คำว่ากูรู้ปลาคาร์ฟนะครับ โดยลุงนินูแฟนพันธุ์แท้ก็มีปลาสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมแล้วก็นำความรู้ดีๆมาฝากให้กับทุกคนด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เพิ่งเผอิญมาดูคลิปของลุงนินูนะครับในช่องกูรู้ปลาคาร์ฟก็นะครับขอความเมตตานะครับกด Subscribe ให้ลุงนิดนึงลุงอยากจะมียอด Subscribe ถึง 3,000 นะครับไม่อยากมีถึงเป็นหลักล้านเลยอันดับแรก 3,000 ก่อนนะครับแล้วก็ฝากกด ไลค์นะครับกดไลค์หรือว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ลำบากก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับว่าปลาคาร์ฟวิธีการดูวิธีการเรียกเรื่องราว story ปลาคาร์ฟเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องกูรู้ปลาคาร์ฟโดยลุงนินูนะครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ